เลือกเอาพี่จะขับมอไซค์ หรือจะขับรถเก๋งครับผ่อนเท่ากันครับ3-4 พันไม่มีจ่ายเพิ่มออกรถแค่10 บาทเงื่อนไขนี้เหมือนที่บอกครับ10 คนแรกเท่านั้นกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาครับที่อะไรไม่ออกคอมเมนต์ว่าเคยให้คอมเมนต์ว่าโคตรสุดพิมพ์ว่าโคตรสูงโคตรสูงโคตรสูงพิมพ์ว่าสุดยอดตามนั้นนี่ให้ดูครับแล้วคันนี้เหมือนที่บอกครับซื้อรถกับป๊อปแต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนี่ขนาดรถบ้านฝากขายเนี่ยลงแม็กมาให้พร้อมครับโคตรสวยแล้วเหมือนที่บอกครับรถทุกคันใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเพลงเพราะเอ้ยคันนี้มีกุญแจนี่นี่ปะเราจะรู้ว่าป๊อปแบบมันคนจริงนะครับ ฟังแค่เสียงประตูก็โคตรเร้าใจอะพี่ลองนึกภาพลงจากมอไซค์กับลงจากรถยนต์อันไหนดูดีกว่ากันทำไมต้องไปขับขี่มอไซค์ให้เนื้อมันหุ้มเหล็กนี่ครับเหล็กหุ้มเนื้อพี่ ไม่จำเป็นต้องรับลมเย็นปะทะร่างกายครับเปิดแอร์เท่กว่ามา โอ้โห เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายหุยเย็นเจี๊ยบโอ้โหเครื่องล่ะ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหเป็นไงพี่น้ำมันไดกงไดเกลียวไม่ได้เข้าออโต้ไฟฟ้าลองดูครับลูกค้าโดนใจหรือเปล่าให้ดูนี่ไฟฟ้านะไม่ได้ว่ากระจกมือหมุนนะขับทั้งทีมันต้องเฉิดฉายครับพี่ไม่ใช่นั่งหงอยอยู่บ้านนะอันที่บอกครับเป็นเหมือนทางเลือกพี่นะครับเป็นเหมือนโอกาสอยากขับรถยนต์แต่มีงบแค่มอไซค์มาหาป๊อปเดี๋ยวป๊อปรับจบเอง 097-939-3944 หรือ add LINE มาที่ @popk @222a @slmkk ขอบคุณมากครับ